ทำหนึ่งทีมฟุตบอลหนึ่งทีมเนี่ยเราไปแบกความฝันของผู้ปกครองของเด็ก อะไรไว้ค่อนข้างจะเยอะ นะฉะนั้นผมว่า ผมว่าผมผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วนะในจุดที่ว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยคือมีแต่ปัญหาทุกอย่างเลยอย่างน้อยตอนนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี ก็กลับมาแล้ว
อืมกลับมา
นะครับคือคือไม่ได้ตายแล้วนะไม่ได้ตายแล้วก็กลับมาฟื้นกลับมาก็คือ
ครับ
น่าจะเป็นเสือที่ที่แข็งแรงมากกว่าเดิมครับ
เสือพยัคฆ์ล้านนานะครับ
ครับ
ครับสามสองหนึ่ง สวัสดีครับผมบิ๊กชยพลวันนี้ เจอกันกับชยTalkชยTalkพาทุกคนมาอยู่ที่สวนอีเดนม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่มาพูดคุยกับบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลนะฮะการต่อสู้การผลักดัน Academy เด็กเยาวชนนะครับและที่สำคัญเลยบุคคลท่านนี้เป็นคนที่ฟื้นคืนชีพปลุกจิตวิญญาณสโมสรอันเป็นที่รักของจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาอยู่ในเส้นทางลีกอาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กับประธานสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี โค้ชเปาอนันต์อมรเลิศศักดิ์โค้ชเปาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้ชเปา วันนี้ดีใจมากๆครับมาอยู่ที่สวนอีเดนโห
ครับ
ทำให้มันสวยอย่างนี้
ครับ
นะครับ
ก็ก็ที่นี่ก็จะเป็น ทุกอย่างเนาะถ้าถ้าสิ่งที่เราเห็นก็
ครับ
จะมีเรื่องของสนามฟุตบอล
ครับ
จะมีเรื่องของร้านคาเฟ่
ครับ
นะแล้วก็มีเรื่องของที่พัก
โอ้โห
ครับแล้วก็มีเรื่องของสวนดอกไม้ครับ
โอ้โหสวยจริงๆครับสวยจริงๆ ใครใครมาเชียงใหม่ต้องมาที่นี่นะครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีโอ้โหโค้ชเปาเป็นประธานสโมสรนะครับกำลังอยู่ในเส้นทางการพัฒนา
ครับ ใช่ครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นน้ำหนึ่งใหม่เนาะถ้าที่เชียงใหม่ เอฟ ซี นะก็เหมือนกับว่าจริงๆเชียงใหม่ เอฟ ซี ก่อตั้งมาได้ปีนี้ปียี่สิบหกแล้วครับ
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาก็ได้ลงมาอยู่ในลีกลีกไทยลีกสามนะครับครับ
โอ้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้โค้ชเปาพูดถึงจุดเริ่มต้น
ครับ
นะครับสำหรับการมาพัฒนาวงการฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นจริงๆก็อันดับแรกก็ผมเป็นคนชอบฟุตบอล
อืมครับ
นะชอบชอบเล่นฟุตบอลแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีลีกเป็นอาชีพเท่าไหร่เนาะแต่ก็มีความฝันนะเรื่องของการที่เราอยากเป็นนักฟุตบอลที่มีโอกาสไปติดทีมชาติ
ครับ อืม
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจากที่นี่ลงไปเชียงใหม่ประมาณห้าสิบโลเนี่ยถนนหนทางก็ไม่ดีเราไม่ได้โอกาสตรงนั้นอยู่ละเนาะแต่ด้วยคนที่เราชอบ เราก็เลยทำทีมฟุตบอลเดินสายตามงานที่เขาจัดต่างๆนะครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะฮะหลังจากนั้นก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีลูกลูกชาย
อืม ครับ อืม
สองคนเรามีความฝันเรื่องอยากติดทีมชาติแต่ว่าเราไม่มีโอกาสแล้วก็เป็นไปไม่ได้สำหรับตัวเราใน
ครับ
ณเวลานั้นนะก็เลยคิดว่าจะเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยลองฝึกลูกชายทั้งสองคน
ครับ โอ้ ส่ง
นะครับ
คือเอาความฝัน ให้ลูกได้
ใช่
สานต่อ
ก็ก็ก็ผมยังโดนทางครอบครัวต่อว่าว่าเออเหมือนกับว่าเราอ่ะบ้าไม่พอแล้วก็ยังทำให้ลูกบ้าไปอีกอะไรประมาณนี้เนาะครับ
ครับ
ฉะนั้นไอ้ความฝันเรื่องฟุตบอลก็เลยไปตกที่ลูกชายทั้งสองคน
อืมครับ
นะผมก็ใช้เวลาฝึกสองปีโดยใช้สนามเล็กๆที่ในหมู่บ้านนะครับซึ่งสมัยสมัยก่อนสนามข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยยังยังไม่มี
อืม ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีนะครับผมใช้สนามปูนในการฝึกลูกชายทั้งสองคน
โอ้โห
การฝึกอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากสมัยนั้นก็คือเน้นเรื่องทักษะอย่างเดียวเลี้ยงบอลแปบอลดอกบอลรับส่งบอล
ครับ
ทุกวันก่อนที่จะต้องไปโรงเรียนเนี่ยลูกทั้งสองคนต้องแปบอล
ครับ
สลับกันเลี้ยงบอลเนี่ยวันละหนึ่งอย่าง
ครับ
ทำอย่างนั้นอยู่ประมาณสองปีแล้วก็มีโอกาสที่ไปคัดทีมชาติเป็นโครงการของสมาคมฟุตบอลนะครับเขามาคัดที่เชียงใหม่เพื่อที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะแล้วลูกชายอมเรศก็มีโอกาสได้ไปคัดแล้วก็เป็นจังหวะที่ได้ติดติดไปแล้วเนี่ยได้มีโอกาสไปอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับที่สมาคมฟุตบอลที่หนองจอกแล้วก็ได้ทุนการศึกษาจนจบม หก ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้เรามองเห็นว่าจริงๆอ่ะฟุตบอลก็ไม่ใช่แค่ความฝันเรื่องทีมชาติอย่างเดียวก็เป็นเรื่องของโอกาสในด้านของการศึกษาแล้วก็ได้ทุนการศึกษาด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้สำหรับเด็กบนดอยหรือว่าเด็กทั่วไปเนี่ยผมคิดว่ายังต้องการโอกาสตัวนี้อยู่ก็เลยกลับมาแล้วก็ก็มาทำสนามที่เราเห็นข้างหลังนี้เปิดสอนเด็กที่อยู่ละแวกนี้ประมาณยี่สิบกว่าหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งเด็กรุ่นนั้นก็มีโอกาสที่ตอนนี้มีโอกาสที่ไปติดตัวอาชีพประมาณสิบกว่าคนละ
โอ้
ครับ
ครับจากที่เราปลูกปั้นกันมา
ใช่ใช่
ในตอนนั้นยุคแรกนะครับ
ใช่ ครับส่วนลูกชายผมอะอานนท์กับอมเรศหลังจากที่ไปอยู่สมาคมได้สามปีก็ย้ายไปอยู่ที่บุรีรัมย์อ่าอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ที่ท่านเนวินเขาได้ทำสมัยนั้นนะครับก็เป็นรุ่นแรกของอะคาเดมี่บุรีรัมย์
อ๋อครับ อืมครับ โอ้ครับครับ
ครับ แล้วก็เติบโตที่นั่นจนได้ติดทีมชาติไปครับ
อืมใช่ยังจำได้เลยลีลาลากเลื้อยอันเป็นเอกลักษณ์การใส่เสื้อเข้าในกางเกงนะครับ
ใช่ ครับ
หลังจากที่เราได้สร้างเด็กและเยาวชนมันเกิดการพัฒนาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับในช่วงที่ทำเยาวชน
ก็ก็จากจากเริ่มต้นเราเราสอนแล้วก็เด็กก็ไม่ได้อยู่ประจำหลังจากที่เรียนเสร็จตอนเย็นก็กลับบ้านเนาะแต่ว่าหลังจากที่เราทำมาประมาณสักแปดปีก็มีเด็กที่อยู่ห่างไกลเขาติดต่อมาเยอะมากในการที่เขาว่าอยากจะเอาลูกเขามาซ้อมตัวนี้ต้องทำยังไงบ้างผมก็เลยทำโครงการ
ครับ
ศูนย์ฝึกที่นี่
ครับ
เปิดเป็นศูนย์ฝึกแล้วก็กินนอนที่นี่เลย
โอ้ครับ
กินนอนให้เด็กที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ย มีโอกาสที่ ที่มาอยู่แล้วมาเรียนหนังสือที่นี่ด้วยเนาะคือ
ครับ
โรงเรียนที่เรา เอ็ม โอ ยู ไว้ก็คือโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมเป็นระดับมัธยมต้นก็เลยจับมือกันเพื่อพัฒนาเรื่องของฟุตบอลกับเรื่องการเรียนเนี่ยให้ควบคู่กันไปฉะนั้นโครงการตัวนี้ก็เริ่มมาประมาณแปดปีเหมือนกัน
อืม
ครับแปดปี
ก็คือไม่ละเรื่องของการเรียนให้ความสำคัญกับการเรียนควบคู่กับการซ้อมพัฒนาด้านการฟุตฟุตฟุตบอลไปด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ คือคือเด็กอ่ะผมว่าเด็กที่ชอบฟุตบอลอ่ะไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องของฟุตบอลทั้งหมดความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงนะว่าเด็กสมมติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะไปเรื่องฟุตบอลเนี่ยถ้า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าสูงแล้วนะถ้าหนึ่งร้อยคนได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพห้าสิบคนเนี่ยผมถือว่าประสบความสำเร็จแต่ในทางกลับกันโอกาสอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
ครับ
ในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลมันใช้เวลาเป็นสิบปี
อืม
เนาะตั้งแต่อายุสิบขวบจนถึงอายุสิบแปดปีหรือว่ายี่สิบปีเนี่ยถึงจะเป็นนักเตะอาชีพได้เนี่ยช่วงนี้มันก็อาจจะมีอุบัติเหตุเรื่องการบาดเจ็บเรื่องของระเบียบวินัยอะไรพวกนี้ทำให้เด็กพวกนี้ไปไม่ถึงเรื่องของฟุตบอลแต่สิ่งที่ผมมองก็คือว่าเรื่องการเรียนหรือว่าอันที่ผมเน้นมากก็คือเรื่องของชีวิตของเด็กนอกสนามก็คือให้เขาเป็นคนดี
ครับ อืม
เป็นคนที่มีระเบียบวินัย
ครับ
ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของระเบียบวินัย
อืม
เราเน้นตรงนี้ถ้าไม่มีระเบียบวินัยก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นต่อได้ให้สำเร็จเนาะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่ผมมี
ครับ โค้ชเปามองว่าฟุตบอลมันไม่ได้มีแค่อยู่ในสนามฟุตบอลถ้าใครเติบโตในเส้นทางฟุตบอลได้ก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับถ้าคนไหนไปไม่สุดก็อาจจะอยู่ในวงการฟุตบอลในเรื่องของการเป็นโค้ชหรือ
ครับ ครับ ใช่ก็
ใน
ง่ายๆก็คือได้อาชีพจากกีฬาฟุตบอล
ใช่อ่าอ่าครับ
ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นโค้ชฟิตเนสจะเป็นกายภาพเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลหรือเป็นโค้ชซึ่งโค้ชอ่ะมันมีโอกาสเป็นได้เกือบทุกคนถ้าเด็กที่เราฝึกขึ้นมาแล้วก็เขาไม่สามารถเป็นนักฟุตบอลได้เนี่ยเขาก็ต่อยอดการเป็นโค้ชก็ได้
ครับ
นะซึ่งโค้ชของผมที่เนี่ยหลายคนซึ่งตอนนี้ดูแลศูนย์ฝึกอยู่
อืม
ก็เป็นเด็กที่โตจาก academy ขึ้นมาแล้วเขาจบม
ครับ
หก แล้วก็เขาไปต่อปริญญาสุดท้ายเขาก็กลับมาเพื่อเพื่อเป็นโค้ชได้
อืมนำความรู้กลับมาพัฒนา
ครับ ใช่
ครับ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นว่าสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้กว้างแบบนี้
ครับ
คือหรือไม่มีใครอ่ะที่เขาแนะนำเราแบบนี้เนาะแต่หลังจากที่เราเข้าไปมีประสบการณ์แล้วก็ได้ไปเห็นไม่ว่าจะเป็นสโมสรใหญ่ๆอย่างเช่นบุรีรัมย์อย่างเงี้ยเนาะเราไปสมาคม
ครับ ครับ
หรือเราไปมีประสบการณ์ไปหลายๆที่มาแล้วเราเห็นว่าจริงๆอ่ะในสิ่งที่ ให้อาชีพกับเด็กเนี่ยไม่ใช่ฟุตบอลอย่างเดียว
ครับ
เนาะคือมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยนะบางคนเขาสามารถไปเปิดร้านขายกีฬาได้นะฉะนั้นขอให้เวลาที่เขาเรียนไปด้วยเนี่ยให้เขาได้ความรู้จากสิ่งเหล่านี้อุตสาหกรรมเรื่องฟุตบอลอ่ะผมว่ามันค่อนข้างจะกว้างนะครับ
อืม นี่คือวิสัยทัศน์และหัวใจที่จะมอบให้
ใช่
กับวงการฟุตบอลจริงๆ
<laughs> ครับ
ทีนี้มาพูดถึงปัจจุบันเนี่ยโค้ชเปาอยู่ในบทบาทของประธานสโมสร
ครับ
เชียงใหม่ เอฟซี
ครับ
นะครับมันเริ่มต้นมันเกิดจากไงครับ
จริงๆ จริงๆทีมเชียงใหม่ เอฟซี เนี่ยจริงมันมันไม่ได้อยู่ในความฝันผมเลยเพราะว่าทีมเชียงใหม่ เอฟซี เนี่ยเป็นทีมใหญ่มากเป็นทีมที่เป็นตำนานก็ว่าได้ณเวลานี้นะซึ่งเราก็เป็นเป็นแฟนคลับของเชียงใหม่ เอฟซีเติบโตมาเป็นแฟนคลับแต่ว่าจากอุบัติเหตุเรื่องของการบริหารหรือว่าเรื่องของการทำทีมก็เลยกลายเป็นทีมเชียงใหม่
ครับ
เอฟซี ได้ลงจากระดับ ที สอง ลงมาถึง ที สาม อุบัติเหตุที่ที่บอกเนี่ยก็คือไม่มีใครทำก็คือสุดท้ายเหลือเวลาไม่กี่อาทิตย์แล้วเนี่ยมีข่าวเรื่องของการจะยุบทีมเชียงใหม่ เอฟซี ซึ่งผมก็ด้วยความหวังดีเนี่ยผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเขารู้จักคนต่างชาติเป็นกลุ่มทุนต่างชาติที่อยากจะเข้ามาทำเชียงใหม่ เอฟซี เราก็ประสานกับผมแล้วผมก็โอเคผมก็ว่าถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาช่วยช่วยทำหน่อยแล้วสุดท้ายเนี่ยดีลนี้ก็ล่ม
อืม
ดีลนี้ล่มแต่ว่าด้วยที่ว่าหน้าที่ผมในณเวลานั้นคือเป็นคนที่
ครับ
ต้องประสานแล้วก็ดึงนักเตะเพื่อที่จะมาเล่นเชียงใหม่ เอฟ ซี
ครับ
พอผมเอาลูกศิษย์กลับมาเอาเพื่อนของลูกชายกลับมาอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามีนักเตะใน
ครับ
squad ยี่สิบกว่าคนซึ่งผมดีลมาเนี่ยตอนนั้นก็จะต้องตกงาน
อืม
เนาะก็เลยแล้วอีกอันหนึ่งผมก็เลยมองว่าเรามีความตั้งใจจริงๆอ่ะปีที่ผ่านมาผมก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำ semi-pro
อ่าครับ
เพื่อขึ้นมาเป็นทีสามเหมือนกัน
ครับ
เนาะก็คือผมก็วางแผนไว้แล้วเรามีเรามีเด็กเราสร้างเด็กมาละเราจะใช้เด็กคนนี้เล่น
ครับ
semi-pro เพื่อที่ให้ขึ้นไปอยู่ในระดับทีสามหนึ่งทีมทำไมผมถึงมองงี้เพราะว่าปัญหาของการที่ผมสร้างเด็กมาตลอดเนี่ยเด็กเวลาจบม หก ไปแล้วเนี่ยไม่มีทีมเล่น
อ่าครับ
นะไม่มีทีมเล่นเนี่ยก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากจะทำทีมทีสามเนี่ยให้เด็กเล่นแต่จังหวะที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องฟุตบอลอย่างที่คุยตอนแรกก็
ครับ
สุดท้ายก็เข้าไปทำเชียงใหม่ เอฟ ซี
ครับ
นะซึ่งผมถือว่าเป็นเป็นความโชคดีหรือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับผมด้วยนะ
ถือว่าเป็นความท้าทาย
ใช่
ท้าทายอย่างหนึ่ง
ใช่ซึ่งหนักมากเลยในในช่วงแรกเข้าไปเนี่ยก็คือทุกอย่าง
ในฐานะของประธานสโมสรเนี่ยโค้ชเข้ามาจัดการระเบียบจัดการหลังบ้านของสโมสรยังไงครับ
ก็อาศัยที่ว่าหนึ่งเราเป็นคนที่ทำฟุตบอลมายาวนาน
ครับ
เนาะแล้วก็เราก็มี connection ไม่ว่าจะเป็นรู้จักกับแฟนแฟนคลับ
ครับ
ที่เป็นแกนนำเนาะหรือเพื่อนฝูงในเชียงใหม่ที่ที่เราเป็นคนบ้าฟุตบอลเหมือนกัน
ครับ
เนาะก็เลยเข้าไปแล้วคุยกันว่าโอเคเราช่วยกันทำทีมนี้นะให้เป็นทีมที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆโปรเจกต์ที่เราวางไว้ก็คือเราต้องการให้ทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยเป็นของทุกคน
ครับ
เป็นของทีมมหาชนของคนทุกคนเนี่ยฉะนั้นคำว่าเป็นของทุกคนเนี่ยหมายความว่าแฟนคลับเนาะสามสามปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งทีมงานบริหาร
ครับ
เนาะสองก็คือแฟนคลับใช่ไหมฮะสามก็คือตัวนักฟุตบอล
นักฟุตบอล
เพื่อแล้วเราคุยกันก็เรามีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
ก็คือเราอยากจะพัฒนาเยาวชนในจังหวัดให้ขึ้นมาเล่นในในทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี
อืม
นะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่ที่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะแต่ว่าผมดูว่ามันจะเกิดความมั่นคงในอนาคต
ครับ โปรเจกต์ในที่ว่าเนี่ยคือโปรเจกต์ไงครับ ที่อยากเอาคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่าใช่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ที่เราต้องการคืออ่าตอนแรกที่เราคุยกันเลยก็คือเราอยากจะให้เป็น ดี เอ็น เอ ของคนเชียงใหม่
อืม
ไม่ว่าทีมงานสตาฟโค้ช
ครับ
แม้กระทั่งสปอนเซอร์คนที่สนับสนุนเราก็คือแฟนคลับสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเราต้องการนักธุรกิจหรือว่าคนที่มาทำธุรกิจที่อยู่ในเชียงใหม่
ครับ
นะเพื่อให้เขาเนี่ยเห็นว่าเขา support เราแล้วเนี่ยเขาสนับสนุนเราแล้วเนี่ยเขาจะต้องได้ได้กลับคืนไปนะไม่ว่าเป็นเรื่องสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจอันนี้คือผมคิดว่าเราสามารถช่วยกันได้
ครับ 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 นึกถึงคนในจังหวัดนะครับเพื่อสร้างความสามัคคี
ใช่
เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับให้
ครับ ที่ที่สำคัญสุดคือโอกาสของเด็กเชียงใหม่ที่เป็นนักฟุตบอลแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นมาเล่นเชียงใหม่อันนี้คือโปรเจกต์ผมเลยว่า ดี เอ็น เอ เชียงใหม่ต้องเป็นนักเตะเชียงใหม่เป็นหลักเป็นแกนหลักในอนาคตซึ่งตอนนี้ในเชียงใหม่เราเนี่ยมีเด็กเชียงใหม่อยู่ครึ่งหนึ่ง
โอ้
ครึ่งหนึ่งก็คือ
ครับครับ
สิบสี่ สิบห้า คนซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กที่ลงเล่นในสนามตลอดเวลาเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักก็ประมาณ สี่ห้า คน
อืมครับ
เนาะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราโอเค
ครับ
นะโอเคกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าโอกาสของเด็กเชียงใหม่ค่อนข้างจะน้อยเวลาผมทำ Academy ผมปั้นเด็กเด็กคนที่เก่งที่สุดเนี่ยผมจะต้องส่งออกไปให้กับบุรีรัมย์หรือสโมสรที่ใหญ่ๆเพราะว่าที่นู่นเขามีความมั่นคงเรื่องของอนาคตมากกว่า
ครับ ทีนี้พูดถึงเรื่อง Academy เห็นว่าโค้ชมองด้านของการพัฒนา Academy ในอำเภอภายในจังหวัดเชียงใหม่
ในจังหวัดเชียงใหม่ ครับตอนนี้ผมมีเกี่ยวกับเรื่อง Academy เนี่ยหนึ่ง หนึ่งอำเภอหนึ่ง Academy เราเปิดตัวไปแล้ววันที่สามสิบที่ผ่านมา
โอเค
ก็มีเชียงดาวมีแม่แตง
เชียงดาว ครับ
มีสันกำแพง
ครับ
ในอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมนะอันนี้แปด Academy ละคือคำว่าหนึ่งอำเภอหนึ่ง
ครับ
Academy เนี่ยเราไม่ได้จำกัดว่ามีแค่หนึ่งอำเภอมีแค่หนึ่งศูนย์ฝึกแต่อย่างน้อยต้องมีหนึ่งศูนย์ฝึก
ครับ หนึ่ง
นะฉะนั้นจังหวัดเชียงใหม่มียี่สิบห้าอำเภอนะซึ่งผมมีเป้าหมายในปีนี้จะต้องครบยี่สิบห้าอำเภอ
ครับ ถ้าพูดถึงว่าแต่ละความพร้อมของแต่ละอำเภอก็มีความแตกต่างกันเชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี วางระบบให้ Academy เนี่ยมีแนวทางในการพัฒนาฟุตบอล
เอ่อตัวเนี้ยคือคือสิ่งที่ทุกคนไม่กล้าทำแต่ผมอะผมอยู่กับ
ตรงกันยังไงครับ
Academy แล้วก็อยู่กับวงการฟุตบอลเด็กแล้วผมมีเครือข่ายสิ่งเหล่านี้ผมได้เตรียมมาแล้วประมาณสิบห้าปีก็คือเรามีเครือข่ายอยู่ทุกอำเภออยู่แล้วคราวนี้สิ่งที่เราเอาไปก็คือเราเอาแบรนด์เชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี ไปผมยกตัวอย่างเหมือนเป็นแฟรนไชส์
ครับ
ผมต้องการให้แบรนด์เชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นแฟรนไชส์ที่ขายได้
ครับ
โดยที่ให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ให้เขาเป็นเหมือนแบรนด์อันหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถไปทำเงินได้
อ่า
ฉะนั้นโค้ชที่ไปสอนหรือว่าเจ้าของ Academy เขาต้องได้เงินจากการสอนไม่ใช่ผมได้นะตัว
ครับ
Academy เองต้องได้เพราะอะไร Academy ต้องได้เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่โค้ชจิตอาสา
ครับ
โค้ชจิตอาสาไม่สามารถสอนบอลได้ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะตอนที่มีกำลังก็สอนไปถ้าไม่มีก็ถือว่าไม่สอนฉะนั้นความต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาเด็กเนี่ยมันก็เลยไม่มี
ครับ
ฉะนั้นโค้ชคนหนึ่งถ้าเขาสอนบอลตอนเย็นสองชั่วโมงแล้วเขาสามารถมีรายได้เดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมช่วยเขาได้
ใช่
และเขาก็เป็นคนที่จะต้องสร้างเด็กให้ผม
อ่า
เป้าหมายผมห้าปีข้างหน้าเนี่ยสมมุติว่าเกิดผมโชคดีผมได้ไปอยู่ไทยลีกผมต้องการคนเขาไปดู หนึ่งหมื่น คนเนี่ย
ครับ
ผมจะเอาคนจากที่ไหนมีมีคนถามผมแบบนี้
ครับ
ผมบอกว่าถ้าผมเปิดตอนนี้ผมเปิด Academy ไปยี่สิบห้าอำเภอมีเด็กประมาณ สองพัน กว่าคน สองพัน กว่าคนเนี่ยก็คือคนที่จะต้องมาดูผมในวันแข่งวันนั้นมีผู้ปกครองติดตามมาอีกคนหนึ่งประมาณ สองสาม คนซึ่งแฟนคลับเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้เรามีฐานอยู่แล้วเป็นหมื่นๆคนเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งถ้าผนวกเข้าไปแล้วผมคิดว่าวันที่เราเติบโตขึ้นไปถึงในระดับไทยลีกซึ่งเราจะต้องใช้เรื่องงบประมาณเรื่องใช้เรื่องอะไรมากมายเนี่ยเราจะต้องได้มาจากการช่วยเหลือจากกลุ่ม Academy หรือว่ากลุ่มแฟนคลับเราซึ่งจะต้องเป็นกำลังหลักในการที่เราจะใช้งบประมาณพวกนี้ด้วย
ครับ เรียกว่า
นะครับ
ความเหนียวแน่น ความรักความมีอยู่ในสายเลือดมันจะ
ใช่ครับ ผม ผมพวกนี้ผมผมว่าผมได้มากับตัวเนาะกับตัวที่ว่าตอนที่ลูกชายผมไปอยู่บุรีรัมย์อันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าเวลาลูกชายผมแข่งเนี่ยผมขนทั้งตระกูลไปเลย
อยู่กับ ครับ ครับ อ่า ครับ
ผมเช่ารถตู้ไปสามคันก็สามสิบกว่าคน
อืม
อันนี้คือขนาดอยู่เชียงใหม่แล้วผมยังไปเชียร์ถึงบุรีรัมย์เลย
ครับ
ฉะนั้นถ้าผมสร้างหนึ่งอำเภอแล้วก็มีหนึ่งนักเตะสองนักเตะในแต่ละอำเภอเกิดขึ้น
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่ทุกคนจะต้องมาเชียร์ในวันที่เชียงใหม่ เอฟ ซี แข่งเนี่ยผมอยากให้เป็นเหมือนฟุตบอล festival ตอนนั้นอาจจะมีเรื่องของกิจกรรมในก่อนแข่งก็ได้
ครับ
นะอาจจะเป็นตลาดอะไรก็ว่ากันไป
ครับ พอมาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาเยาวชนและเป้าหมายของเชียงใหม่ เอฟ ซี ในตัวสโมสรเลยโค้ชเปาวางไว้ยังไงครับใน step ของฤดูกาลต่อไปครับ
ก็แน่นอนอันนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มต้นเนาะปีแรกเนี่ยนะปีที่สองเราก็มีนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาในทีมค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ครับ
นะครับในปีที่สองที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็แน่นอนก็คือเราต้องไปแชมเปี้ยนลีก
ครับ
ในปีที่สองนะฮะปีต้องไปแชมเปี้ยนลีก
ปีที่สอง คือปีหน้า
อ่าปีหน้านี้แหละปีฤดูกาลหน้าเราต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้
ครับ
ส่วนเรื่องของไทยลีกเนี่ยผมมองว่าหลังจากห้าปี
อืม
อ่าคือก่อนห้าปีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นได้น้อย
ครับ
นะผมว่าด้วยเรื่องของสปอนเซอร์ที่เขาเข้ามาสนับสนุนเรา
ครับ
เนาะหรือแม้กระทั่งเรื่องของโครงสร้างนักเตะที่เราสร้างเขาขึ้นมาตอนนี้อย่างเช่นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ย
ครับ
ผมว่าควรจะใช้เวลาประมาณห้าปีในการที่จะเตรียมเด็กเหล่านี้เพื่อขึ้นไปเล่นในไทยลีกให้ได้
ครับ
นะครับสมมุติผมผมขึ้นไทยลีกสองปีหน้านะซึ่งถ้าเราขึ้นไปแล้วเราไปเปลี่ยนโครงสร้างมากเกินไปผมคิดว่ามันก็ทำให้เรื่องของโปรเจกต์ที่เราวางไว้ว่าเราต้องใช้นักเตะเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะหายไป
ครับ
ถ้าเราขึ้นไปไทยลีกสองปีหน้าได้เนี่ยเราก็ต้องเอานักเตะที่เป็นรุ่นพี่ที่เขาไปเล่นในระดับไทยลีกหรือว่าระดับทีสองเนี่ยให้กลับมาไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้เยาวชนอย่างเดียวไม่ใช่คือเรามีแผนว่าตัวนี้มันมีปัจจัยก็คือเรื่องงบประมาณถูกไหมฮะงบประมาณก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปได้เร็วหรือช้าถูกไหมถ้างบประมาณปีหน้าถ้าเรามีสปอนเซอร์เข้ามาพร้อมที่จะสนับสนุนให้เราไปไทยลีกสองผมคิดว่าเราพร้อมที่จะไป
ครับ ก็จะไปต่อ
ครับ
ก็เห็นถึงความตั้งใจนะครับเห็นถึงความสำเร็จกับเป้าหมายแนวทางที่โค้ชวางไว้นะครับ
ครับ
มันมีอุปสรรคปัญหาที่ทำให้เราท้อแท้หรือเราเจอเนี่ยโค้ชผ่านไปได้ไงครับ
ผมว่าจุดนั้นน่ะผมว่าคนคนเราถ้าเรามีหัวใจที่จะทำเพื่อคนอื่นผมใช้คำนี้ถ้าเราทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมาย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เหมือนผมบริหารงานของผมที่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผมต้องหนักใจ
ครับ
ถูกไหมฮะวันนี้จะได้เงินน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ได้มากหน่อยก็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 แค่นั้นแต่ว่าเมื่อเราทำหนึ่งทีมฟุตบอลหนึ่งทีมเนี่ยเราไปแบกความฝันของผู้ปกครองของเด็กอะไรไว้ค่อนข้างจะเยอะนะฉะนั้นผมว่าผมว่าผมผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วนะในจุดที่ว่าเชียงใหม่
ครับ ครับ
เอฟ ซี เนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยคือมีแต่ปัญหาทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องของสนามแข่งขัน
อืม
เนาะตั้งแต่สปอนเซอร์ที่เขายังเรายังไม่กล้าไปหาสปอนเซอร์ไม่ใช่ว่าสปอนเซอร์ไม่ช่วยเรานะเราไม่กล้าไปหาสปอนเซอร์เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ที่เรายังไม่เคยทำทีมฟุตบอลอาชีพเลยผมมีประสบการณ์เรื่องของทำเด็ก
ครับ อืม
academy มาผมสร้างเด็กผมถนัดเรื่องของการสร้างเด็กขึ้นมาแล้วก็ให้ไปเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ
นะแต่ผมไม่เคยยังไม่เคยทำทีมอาชีพไม่เคยทำทีมอาชีพนะแต่สิ่งที่ผมมีก็คือหัวใจคิดว่าผมมีหัวใจผมรักเรื่องฟุตบอลผมว่าเป็นล้านเลยไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเรารักฟุตบอลเนี่ยผมก็จะไม่ทิ้งฟุตบอลฉะนั้นไอ้อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำอะไรผมไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ท้อแต่ผมผมท้อแล้วผมไม่ถอยอ่าผมใช้คำนี้มากกว่าบางทีผมยังคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านว่าจริงๆมันน่าจะมีคนที่เขาพร้อมกว่าเราที่เขามาทำ
ไม่ได้เป็นผู้บริหาร ครับ อืม
แต่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าคนที่มีหัวใจ อย่างโค้ชอะไม่มีแล้วก็คือโค้ชนั่นแหละเหมาะสมที่จะทำเนาะสุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจว่าเออเมื่อเราเข้ามาทำแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับท้องถิ่น
ครับ
กับทีมกับคนในเชียงใหม่เราเมื่อผมมีโอกาสเข้ามาทำแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมวางแผนไว้หรือว่าโครงสร้างของเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยในอนาคตจะต้องแข็งแรงนะครับจะเป็นรากฐานที่แข็งแรงซึ่งรากฐานที่แข็งแรงคือเรามีทีมงาน
อืม
เนาะมีทีมงานที่เป็นของเชียงใหม่เราหรือแม้กระทั่งนักเตะที่เป็น
ครับ
ดี เอ็น เอ ของเชียงใหม่เรา
ครับ
อ่ะผมว่าถึงเวลานั้นอ่ะผมว่า เรื่องของแฟนคลับเนี่ยซึ่งณเวลาเนี้ย ผมว่าแฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี น่ารักมาก
อืม
เนาะเขา support เราเต็มที่เขาเห็นแนวทางที่เราทำแล้วเขาบอกว่าโค้ชพวกเรา support แมตช์แรกที่ที่แข่งที่ดอยสะเก็ดเนี่ยแฟนบอลเข้าไปดูแปดร้อยกว่าคนทำให้เราเห็นแล้วเรามีกำลังใจที่จะต้องทำงานต่อว่าเอออันนี้มันเป็นความฝันของเราทุกคนใช่ไหมไม่ใช่ความฝันผมคนเดียวว่าจะต้องมาแบกเชียงใหม่ เอฟ ซี เพื่อเป็นของผมไม่ใช่
ครับ
ฉะนั้นเมื่อผมเห็นกองเชียร์แล้วผมเห็นในคอมเมนต์ทุกคนเนี่ยคือทุกคนเป็นเจ้าของเชียงใหม่ เอฟ ซี ตอนเนี้ยผมมีอะไรผมก็บางทีผมก็คุยกับแฟนคลับ
ครับ
แฟนคลับมีอะไรก็คุยกับผมผมอยากให้เกิดบรรยากาศพวกนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมถือว่าทีมนี้ไม่ได้เป็นของผม
ครับ
นะผมแค่เป็นคนมาบริหารจัดการ
ครับ
เนาะณณเวลานี้ฉะนั้นเมื่อผมยังมีโอกาสทำทีมจากเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดแต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับอีกหลายๆคนก็ได้เนาะแต่ผมจะพยายามจะทำให้มันดีที่สุดในสิ่งที่ผมมีโอกาสทำครับ
อืมชื่นชมจากหัวใจ
ครับ
อยากให้โค้ชฝากถึงพ่อแม่ที่อยากให้ลูกได้เข้ามาเล่นกีฬาหรือมีแนวทางที่อยากจะผลักดันให้ลูกอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลควรจะเริ่มยังไงดีครับ
ก็ฟุตบอลตอนนี้สมัยนี้ผมว่ามันเป็นอาชีพแล้ว
ครับ
เนาะถ้าเด็กคนนั้นชอบฟุตบอลจริงๆนะสำหรับผมนะผมว่าผมฝึกได้สิ่งที่ผมกำลังวางโครงสร้างไว้ให้กับแต่ละอำเภอเนี่ยก็คือผมอยากให้เด็กทุกคนได้โอกาสมากฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโค้ชเนาะไม่ว่าโค้ชในแต่ละอำเภอซึ่งมีหัวใจที่อยากจะใช้ฟุตบอลในการที่จะเป็นอาชีพตัวเอง
ครับ
แล้วก็ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยไปสร้างเด็กขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็สามารถติดต่อผมได้เลยเนาะเพราะตอนนี้ผมเปิดให้ทุกคนสมัครเข้ามาเพื่อที่เราจะคัดเลือกเนาะคัดเลือกว่าแต่ละอำเภอเนี่ยคนไหนที่จะเหมาะสมที่จะเป็นเครือศูนย์ฝึกของเชียงใหม่
อืม ครับ ครับ
เอฟซี
อืม
ส่วนผู้ปกครองเนี่ยอนาคตถ้าเราทำโครงสร้างตัวนี้สำเร็จผมว่าผู้ปกครองก็จะไม่ค่อยลำบากในการที่จะเอาลูกไปเรียน academy ไกลๆซึ่งผมเคยมีประสบการณ์ว่าเด็กแม่แจ่มเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเขาเลิกเรียนแล้วเขาต้องขับรถจากแม่แจ่มสามชั่วโมงกว่านะให้ลูกเขามาอยู่ที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งเด็กคนนั้นน่ะสุดท้ายก็มีโอกาสติดทีมชาติด้วยอาจจะเป็นหนึ่งในร้อยก็ได้อย่างนั้นนะแต่ผมว่ามันมันลำบากเกินไปสำหรับผู้ปกครอง
ครับ ครับ
ฉะนั้นผมมองว่าถ้าอนาคตศูนย์ฝึกเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่ละอำเภอก่อตั้งสำเร็จมันก็จะทำให้หนึ่งเด็กได้โอกาสมากขึ้น
เปิดโอกาส
ผู้ปกครองก็มีค่าใช้จ่ายน้อยลง
อืม
บางคนอยู่ฝางอย่างเงี้ยเด็กที่ซ้อมตรงเนี้ยบางคนอยู่ฝางผู้ปกครองเสาร์อาทิตย์ก็เอามาเรียนพิเศษที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจกันนั่นแหละคือ
ครับ
academy ตามอำเภอรอบนอกอ่ะยังไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
ถูกไหมฮะฉะนั้นอันนี้คือผมว่าฟุตบอลน่ะมันให้อะไรมากกว่าคำว่าอาชีพเนาะผมว่ามันให้เรื่องระเบียบวินัยมันให้เรื่องของมุมมองของทัศนคติของเด็กคนหนึ่งที่ไปเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วเขาเติบโตแล้วชีวิตเขามีความอดทนในการต่อสู้อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองควรสนับสนุน
ครับ
ลูกถ้าลูกของตัวเองรักฟุตบอลจริงๆเนาะรักฟุตบอลจริงๆกองเชียร์เชียงใหม่
ฝากถึงกองเชียร์หน่อยครับ
เอฟ ซี ก็เราต่อสู้มาด้วยกัน
ครับ
เนาะหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถ้าผมไม่มีแฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี หนุนหลังผมก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะฉะนั้นทุกแมตช์ที่แข่งในบ้านเนี่ยก็คือผมได้กำลังใจจากแฟนคลับเชียงใหม่
อืม
เอฟ ซี ไม่ต่ำกว่าหกร้อย
ครับ
เจ็ดร้อยเนาะพันกว่าก็มีฉะนั้นอันนี้ขอบคุณเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วก็ขอให้ร่วมต่อสู้กันต่อไป
ครับ
นะเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายที่ผมคิดว่าแฟนคลับกับผมก็มีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
นะต้องการให้ทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี มีความยั่งยืนมีมีรากฐานที่แข็งแรง
ครับ
แล้วก็เราไปถึงความยิ่งใหญ่ในระดับไทยลีกในระยะเวลาที่คิดว่าหลังจากห้าปีไปนะเราต้องการไปถึงตรงนั้นครับ
แล้วการสนับสนุนจากภาคเอกชนหรือภาคธุรกิจที่จะเข้ามาโค้ชฝากถึงหนะครับ
เชียงใหม่ เอฟ ซี เราโครงสร้างชัดเจนเนาะชัดเจนในด้านของเราจะทำ
ครับ
academy ขึ้นมาเพื่อเป็นรากฐานของทรัพยากรเตะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะแล้วก็ฐานแฟนคลับแล้วก็สิ่งที่เราเอาโอกาสไปในแต่ละอำเภอในแต่ละชุมชนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของสังคมเนาะสังคมแล้วก็อยากจะเชิญชวนสปอนเซอร์นะครับถ้าถ้ามีแนวทางที่โมเดลของเชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี แล้วอยากเข้ามาช่วยเหลืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีณเวลาหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณหลายๆสปอนเซอร์นะครับที่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Coffee Demi เนาะที่ช่วยเหลือนะครับแล้วโดยเฉพาะอิชิตันเนาะที่เข้ามาเข้ามาแล้วก็มาช่วยเหลือด้วยอันนี้ขอบคุณจากหัวใจนะครับเพราะว่าเห็นเห็นถึงความทุ่มเทของ
อืม ครับ ครับ
สปอนเซอร์ที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มองเราว่าเราไปถึงตรงไหนเนาะแต่เขามองว่าสิ่งที่เราเข้าไปทำแล้วเขาเห็นถึงหัวใจเนาะหัวใจในการที่เราเข้าไปทำเชียงใหม่
ครับ ครับ
เอฟ ซี แล้วเขาก็เข้ามาช่วยบางคนก็ไม่ได้ขออะไรมากมายเนาะก็เข้ามาช่วยนะครับก็อันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะเติบโตไปด้วยกัน
อืม อืม ครับ
นะผมอยากให้ partner เนาะสปอนเซอร์หรือว่าเราทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยผมอยากให้เรามีความสุขก็มีความสุขด้วยกันครับ
ครับ
เวลาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันเนาะฉะนั้นอย่างน้อยตอนนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี ก็กลับมาแล้ว
อืมครับ
นะครับคือไม่ได้ตายแล้วนะไม่ได้ตายแล้วก็กลับมาฟื้นกลับมาก็คือน่าจะเป็นเสือที่ที่แข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับ
ครับ เสือพยัคฆ์ล้านนานะครับ
<laughs> ครับใช่ครับ
เราจะกลับมาสู้กันต่อในฤดูกาลหน้านะครับเพื่อเป้าหมายในรอบแชมเปี้ยนลีก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อเลื่อนขึ้นสู่ทีสองต่อไปนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เห็นถึงความรักในฟุตบอลไทยเห็นถึงความรักในเด็กเยาวชนของเราโค้ชมองยังไงกับโอกาสหรือสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาในวงการฟุตบอลเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่คนมักพูดถึงว่าบอลไทยเมื่อไหร่จะไปบอลโลก
ครับ
โค้ชคิดยังไงครับ
ก็ผมว่ารากฐานน่ะสำคัญโครงสร้างของเยาวชนที่จะได้รับการฝึกที่เป็นโมเดลเหมือนต่างประเทศที่เขาวางไว้
ครับ ครับ
ถ้าเราดูญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะวางวางโมเดลตั้งแต่เยาวชนจนถึงชุดใหญ่เนี่ย เขาจะรูปแบบการเล่นหรือว่าแท็กติกทีม จะเหมือนกันหมด นะทุกทีมในญี่ปุ่นถ้าเราดูเขาแข่งเนี่ยมันจะ เหมือนเหมือนทีมเดียวแข่งกันนะเนาะแต่ว่าสุดท้าย
ครับ
ทำไมญี่ปุ่นถึงได้ไปฟุตบอลโลกทุกปี
ครับ
นะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนาไปฝึกให้เด็กมันเก่งถูกไหมฮะอ่าฉะนั้นในในโครงสร้างที่ผมทางเชียงใหม่ เอฟ ซี Academy เนี่ยผมเอาสนามกับโค้ชสองอันนี้ขึ้นมาก่อนเลยโค้ชจะต้อง C license สนามจะต้องเป็นสนามที่หญ้าเทียมหรือหญ้าจริงก็ได้แต่ต้องเป็นสนามหญ้าที่ได้มาตรฐานถ้าสิ่งเหล่านี้เรายังไม่มีผมไปเกาหลีไปเที่ยวปุ๊บทุกเมืองทุกไรผมว่าสนามฟุตบอลเขามีดีๆทั้งนั้นเลยไปเล่นตรงไหนก็ได้
สนามที่มันได้มาตรฐานมันทำให้พื้นฐานฟุตบอลมันดีขึ้นในการฝึกนะครับเนาะ
ใช่ครับระบบของสนามระบบของโมเดลเนาะโมเดลเขาเรื่องของว่าเราจะต้องสร้างนักเตะแบบไหนซึ่งทุกวันนี้บางทีผมก็คุยกับเด็กตรงๆว่าโอเคเรื่องเรื่องไปฟุตบอลโลกอ่ะพวกเธอก็อาจจะเลิกคิดไปเลยแต่ทำยังไงให้ได้ไปติดทีมชาติก็พอ
ครับ อืม อืมอืม
<laughs> ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราดูแล้วมันมันยากจริงๆไม่ได้บอกว่าศักยภาพคนไทยเราไม่ถึงนะแต่ด้วยการจัดการหลายๆอย่างอ่ะผมว่าฟุตบอลน่ะอย่างที่บอกคือต้องเริ่มตั้งแต่สิบขวบถ้าจะไปฟุตบอลโลกมันต้องใช้เวลาสิบ สิบสี่ สิบห้าปีอันนี้คือโมเดลที่ที่ทุกคนต้องไปช่วยกันคิด
วันนี้นะครับผมดีใจมากๆผมเห็นถึงหัวใจผมผมเห็นถึงความมุ่งมั่นและศรัทธา ของโค้ชเปานะครับที่ที่มีต่อการพัฒนาวงการฟุตบอลของจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็วงการฟุตบอลไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมเชียร์สโมสรเชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี และก็ให้การสนับสนุนตั้งแต่เยาวชนจนถึงทีมชาติชุดใหญ่นะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็หวังว่าโอกาสข้างหน้าเราจะได้มาพูดคุยแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนาและผลักดันสโมสรเชียงใหม่
ครับ ครับ
เอฟ ซี เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชเปานะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ